อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดียามเช้าครับ ก็จริงๆแล้วตื่นมานะฮะกะว่าจะไปหาปูเพื่อ ไปปักเบ็ดเย็นนี้นะครับผม แต่เมื่อกี้นะผมบอกว่าน้ำคลองชลประทานลดนะฮะเพราะว่าเห็นว่าเขาจะปิดน้ำทางเขื่อนปิดน้ำแล้วก็เขาจะปรับปรุง เกี่ยวกับท่อน้ำครับเพราะว่าเขาจะกันไว้ตอนช่วงน้ำฝนนะครับช่วงน้ำท่วมครับผมก็เอามาสองผืนครับสามผืนครับผมก็คือเจ็ด เซนสองผืนแล้วก็ห้าเซนหนึ่งผืนแต่ว่าเป็นตะคัดเก่านะครับผมผมก็จะโอเคครับเดี๋ยว ผมจะลงให้ดูสักหนึ่งอันนะครับผมแล้วก็ค่อยมากู้เลยนะครับโอเคครับ น่าจะโดนแล้วนะครับผมตะคัดห้าเซนฮะ คือเมื่อกี้ผมขึ้นมานะครับแล้วก็มี เหมือนตะคัด มีการดึงตะคัดนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะฮะจะมีตัวหรือเปล่าครับ อ่ะโดนเลยครับสามตัวครับผม ก็เพิ่งเสร็จนะฮะ เอาละครับผมตอนนี้ก็ประมาณเกือบเกือบห้าโมงครับ ก็มาดูตะคัดนะฮะ เดี๋ยวยังไงก็ เก็บปลาแล้วก็ใส่ต่อนะครับผมเห็นมีตัวสองตัวครับตอนอันนี้เจ็ดเซนครับผมเดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อนเดี๋ยวไปดูอีกสองหัวนะฮะโอเคครับ ผลงานนะครับผมนี่เจ็ดเซนนะครับ ก็กระสูบสองตัวครับเดี๋ยวไปถ่ายให้ให้ดูก่อนนะครับก็เสร็จแล้วผมก็จะเก็บปลานะครับผม ไปดูก่อนนะครับ ก็กะว่าจะ ไม่ยกขึ้นแล้วนะฮะก็คือโอ้ครับมีครับตัวครับผม ก็คือ ดักตัวเลยนะครับผม เพราะไม่มีเวลาฮะกะว่าจริงๆแล้วจะว่าจะลงแปดเซนอีกผืนหนึ่งครับผมแต่ว่าผมไม่มีเวลาครับ ได้มาได้สามนะฮะ สี่ห้าครับผมกับปลาช่อนอู้สวยๆครับ ครับ ยกให้ดูก่อนนะครับ น่าจะหมานนะครับเพราะว่า ไม่ได้ปิดคลองนะโอ้กระสูบอีกแล้วนะฮะ กระสูบเยอะอยู่นะครับผม รอบนี้ คือน้ำลงต้องดักเลยครับถึงจะได้กระสูบแต่ว่าถ้าถ้า ถ้ารอ สองสามวันแล้วก็มาดักกระสูบไม่มีครับผมมันหายครับมัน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 ขึ้นไปข้างบนหมดเลยนะอู้สวยๆครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขอปลดปลาก่อนครับผม มาดูกันฮะว่ามีกี่ตัวครับผม ดูครับ นี่ครับ โอ้เก็บปลาก่อนครับผม อุ้ยสวยงามครับ ปลาช่อน สองสามตัวเลยครับหัวนี้ เป็นหัวเจ็ดเซนนะครับผม เดี๋ยวถ้ามีเวลาผมก็จะลง แปดเซนนะแต่ว่าถ้ามีเวลาผมก็ไม่ลงครับก็แค่นี้พอนะฮะ ห้าเซนก็ดักหนึ่งผืนครับเพราะว่าผม ไว้ดักเป็นเหยื่อปลาไหลนะครับผม ดูครับปลาช่อนครับ ไปอยู่นะฮะ ครับผมตะคัดเจ็ดเซนของเมื่อกี้นะฮะ ได้มาประมาณ เก้าตัวครับผม ก็ไซส์ใช้ได้อยู่นะครับ ครับเดี๋ยวไปดูเจ็ดเซนอีกหัวหนึ่งนะฮะแล้วก็ค่อยไปดูห้าเซนอีกทีหนึ่งครับผมเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูก่อนนะฮะโอเคครับ คัดห้าเซนกันนะครับผม มีเปล่าครับ อันนี้เอาหมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปลาตะกับหรือปลาอะไรก็ตามเอาหมดนะครับเพราะว่าเอาไป ทำเป็นเหยื่อดักปลาไหลนะครับผม อู้สาหร่ายเยอะอุ้ย อันนี้มีดึงครับ ดูครับ ตรงนั้นน่าจะมีครับเดี๋ยวผมก็จะถ่ายแบบนี้นะฮะแล้วก็เสร็จแล้วผมก็จะเก็บปลานะครับ ผมไม่ได้เอากล้อง วางที่ตัวครับเพราะว่า มันลึกครับกลัวจมครับ โอ้ยสวยงามครับ ไปครับผม ก็ใช้ได้เลยนะครับผมไม่ได้เยอะมากแต่ก็ โอเคครับถ้าน้ำลง เยอะกว่านี้ โอเคครับ สวยครับ โอเคเลยครับผม เป็นปลาตะกับนะมาเป็นคู่เลยครับผม ปลาหมอตะกับครับ อีกไหม ไปดูตอนท้ายนี้ต่อครับ อีกทีหนึ่งครับผมดูครับ อุ้ย คือผมจะต้องทำเป็นสอง อี พี นะฮะน่าจะเป็น อี พี ตอนเย็น อี พี หนึ่งครับแล้วก็ถ้ามีตัวพรุ่งนี้ก็น่าจะทำอีก อี พี หนึ่งครับผมดูครับ นู่นครับมีอีกนะฮะ ตรงนี้ก็มีครับของเมื่อกี้ เห็นไหมครับ ขยะเยอะสาหร่ายเยอะครับเพราะว่าน่าจะเป็นเพราะว่าน้ำน้ำแรงครับตอนเช้าแต่ว่า ตอนนี้น้ำนิ่งแล้วนะฮะ ก็คืนนี้น่าจะมีโอกาสอีกนะครับผม โอ้ยยังมีครับ สวยสวยสวยเลยนะครับผมสีก็สวยครับ อ่ะเก็บปลาก่อนนะครับผมเดี๋ยวสรุปปลากันนะครับ สรุปปลาครับรอบเย็นนะครับผม ทั้งห้าเซนแล้วก็เจ็ดเซนนะครับผม ก็ไซส์ที่สวยเลยนะฮะ ก็น่าจะประมาณ สามโลสี่โลได้สามโลนั้น น่าจะช่วยอยู่แล้วครับผม เดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่นะครับผมขอบคุณมากครับที่ติดตามครับผม โอเคครับ ผมผมดักตะข่ายแปดเซนตรงนี้นะครับแล้วก็โดนเลยนะ อ่ะมาดูกันเอาอันเอาไม่ได้เงาะนี่นี่ นี่เอาทางนี้นี่ ตะข่ายแปดเซนเพิ่งดักมานี่ โอ้ คือได้ของแปดเซนครับสามตัวก็คือเพิ่งดักนะครับ คือผมเก็บตรงนู้นเสร็จแล้วก็มาดักโดนปรากฏว่าโดนเลยนะครับผม น่าจะไซส์น่าจะเจ็ดแปดขีดได้ครับตัวนี้ใหญ่อยู่นะครับผมได้สามตัวครับ แล้วก็ อ่ะมีคนมาดักแล้วครับตรงนี้ เป็นชาวบ้านฮะ ก็ใครๆก็เตรียมตัวมาดักครับผมแต่ว่าผมเอา เนิ่นๆเลยครับผมก็สรุปลาวันนี้ก็คือ น่าจะติด ห้าโลครับถ้าไม่ติดห้าโลก็น่าจะ สี่โลครึ่งน่าจะได้ครับแต่ว่าหนักอยู่ครับน่าจะน่าจะได้ครับห้าโลครับ โอเคครับ